สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะไปเอาต่อเหมือนเดิมนะครับเนาะมาเลี้ยงนะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไปก็คือหนึ่งนี่ครับกรรไกรตัดกิ่งนะครับ เชือกฟาง เทปยางทึบนะครับ แล้วก็ฝ้ายนะครับ วันนี้ก็แบบเดิมครับเอาสดนะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยว เราไปชมกันเลยครับ ไปกันเลย
โอ้ฝีมือแท้ว่ะแรงสูง ดึงดึง
มิด
โอ้แน่นอนเถอะวะ
มิด
พันอีกเกียดอีก
บ่อยู่แล้วนะ
<laughs>
ถุงไปไหนถุงไปไหนถุงขึ้นไปไหน
นี่ถุงส่ง
ลูกตกหมดละ
นั่นแหละแหมไม่ยาก
เอาแย่น้ำน่ะบริสุทธิ์นะฮะนี่ได้ฮะนะ
เนี่ย
ตัดเขาอีกตัดอีกตัดเขาอีกมันบริสุทธิ์ถุงนะฮะถุงมันค่าคืบเนี่ยเบา
ข้างนู้นมีหนามอีกอันหนึ่งเอาไปหน่อย บ่ฝั่งนี้นี่
ข้างไหน
นั่นนี่นี่ ไอ้ถุงนั่นแหละคันนี้นิ่งเลยมิด
นิ่งเลยเหรอ
นิ่งนิ่งนะ
ตัดออกมาใส่ถุงอยู่นอกเลย
โอ้โห
ตัดออกมาใส่ถุงอยู่นอกรถอย่าไปเฮ็ดอย่างนั้น
นี่เหรอวะ
มาใส่ถุงอยู่นอกพี่จับไว้ข้างนึงนะ
เดี๋ยว
นี่ให้สั่งหน้า
มึงกูหน่วยกล้าตายมึง พวกมึงวิ่งกูเนี่ยฮะ
เล่มน้ำเล่มน้ำเล่มน้ำ
ใช่ไหม
เอ้ยสงสัยละของเลยนะ
สงสัยแล้วมันนี่ไปดูโน่นอีกมันเลย
อ่ะ
ไปเอาอย่างนี้เลย
แน่นอนเลยแน่นอนแน่นอน
เรียบร้อย
โอ้ยเดี๋ยว
เรียบร้อยเอา
เจ้าเจ้าเจ้าเมื่อ
มาตรฐาน
มาทานมาทาน
โอ้ย
ครับผม FC ตอนนี้ก็มาถึงเฮือนแล้วเนาะครับเนาะกะสิเอาไปมัดไว้นะครับ ผมกะจะพยายามมัดให้ได้อยู่ในลักษณะเดิมนะครับเนาะมองเฮ็ดกับไว้กับเบิ้งแล้วพวกครับผมเดี๋ยวเอามีดก่อน เบิ่งเนี่ยไม้ก็เฮ็ดไว้พอดี เอาไว้ทางนี้เนาะ
อืม
ไว้นี่เนาะ
อืม
ครับอันดับแรกก็สิขอผูกอันนี้ก่อน ขอผูกตัวนี้ก่อน เอาไว้ให้นี่ สอ นี่ครับ ผมก็สิผูกแบบ ให้มันอยู่เลยนะครับ FC ถ้าว่ามันผูกได้ข้างเดียวก็ให้มันได้ข้างเดียวนะครับเนาะ แต่ผมคิดว่าผมจะผูกสองขา นี่นะครับ ผมจะมาผูกเส้นนี้ ในใจนะครับ ว่านี่ ได้อันเดียวคือเก่า นะครับนะ แล้วก็สิผูกด้านนี้ใส่นี่ครับ FC เดี๋ยว จับไว้ในซอซอ หาเชือกก่อน จับไว้ใน จับไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวมันออก ไปหาเชือกก่อน ว่ามันสิพอที่มาผูกตัวนี้อีก เอาออกก่อน บ่ งัวมันตีอยู่บ่ งัวแม่มันออกมาอยู่บ่ ฮะ เบิ่งอยู่บ่ เออ เออ เฮ็ดเพียงก็เฮ็ดนะ ออกก่อนบ่เฮ้ย
ออกหมดแล้ว ค่อยๆ ส่อง
ออกได้ ออกได้ ออกครับ ออก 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 ออกแล้ว จับไปเลย ซอ จับไป พยุงไว้ พยุงไว้ ผมสิมัดนี่นะ FC
คือบ่เจาะ ฮะ เจาะจี้กันแม่
เดี๋ยว ใจเย็นๆ นะ อ่ะ โอ้ย
จีกถุงซะก่อน จีกถุง จีกถุง
บ่จีกแล้ว มันออกได้อยู่ จีกเลยบ่
จีกดีๆ โอ้ย
แม่ยัง
ได้มึงแล้ว โอ้ย มึงเลยกูเลยเนาะ
เก็บ เก็บ
พ่อเป็นได้เลยบ่
ได้ อ่ะ นะครับ ก็สุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับ ก็มัดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ แต่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณการติดตามรับชม และให้กำลังใจบ่าวนิดโดยตลอด สวัสดีครับ